สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะการทำบุญเสริมดวงค่ะให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางสถานการณ์บางเหตุการณ์นะคะอาจจะเกิดขึ้นแล้วอาจจะกำลังเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นโดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าการงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะในช่วงเดือนตุลาคม 2566 เป็นอย่างไรนะคะขอดูการงานหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Magician นะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ เป็นไพ่8ดาบนะคะ และเป็นไพ่คิงถือถ้วยค่ะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะในเดือนนี้นะคะ การงานของคุณมีโอกาสมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นนะคะสำหรับใครนะคะที่ว่างงานแล้วต้องการหางานใหม่ในเดือนนี้มีไพ่ The Magician ขึ้นมานะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่งานที่ตรงกับความสามารถหรือถ้าหากว่างานนั้นนะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับความสามารถของคุณแต่คุณสามารถที่จะทำได้นะคะก็ อยากจะให้ไม่ย่อท้อนะคะสิ่งไหนคุณจะหยิบจับอะไรก็สามารถประสบความสำเร็จได้ทั้งหมดอย่าดูถูกตัวเองนะคะอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะชาวพฤษภสำหรับใครที่เป็น เขาเรียกว่าทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนในเดือนนี้นะคะจะมีโอกาสนะจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้พิสูจน์ความสามารถนะคะอาจจะเป็นเขาเรียกว่าโปรเจกต์ใหม่นะคะได้ เขาเรียกว่ามอบหมายได้รับการมอบหมายนะคะงานพิเศษนะคะ ที่สามารถที่จะ ตัวคุณสามารถที่จะทำได้ เป็นงานใหญ่ไหมใช่เป็นงานใหญ่ แล้วก็เป็นงานที่พิสูจน์ความสามารถของตัวคุณเองนะคะ ขอแค่ตัวคุณไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้นะคะ แล้วก็พิสูจน์ความสามารถงานนี้เป็นงานที่สามารถที่จะเขาเรียกว่าเก็บผลงานลงในแฟ้มลงในประวัติของคุณได้เลยนะคะ แล้วสามารถที่จะ ทำงานนี้ถ้าหากว่ามันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วค่ะ จะเป็นผลงานชิ้นโบแดงนะคะ ที่สามารถที่จะใช้ในอนาคตในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบผลสำเร็จได้นะคะสำหรับใครนะคะที่ เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะคะ ตรงนี้นะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์โอกาสที่ตัวคุณจะวางแผนในการนำเข้าส่งออกนะคะ ในการเขาเรียกว่านำเสนอนะคะ เอาผลงาน เอา ผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ ไปนำเสนอนะคะ ไปออกสู่สายตาของ ลูกค้าหรือว่า partner นะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามา หรือคุณอาจจะ เข้าหาโอกาสดีเหล่านั้นก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถที่จะแสดงผลงาน แสดง สินค้าผลิตภัณฑ์ของตัวคุณแล้วเป็นที่ยอมรับกับคนหมู่มากได้นะคะ ตรงนี้เนาะ ปัญหาอุปสรรคในส่วนของ ธุรกิจนะคะ ในส่วนของบริวาร ไม่มองว่าบริวารสามารถที่จะจัดการนะคะ เอาอยู่นะคะ ไม่เขาเรียกว่ามันมีปัญหาอยู่ทุกที่แหละคนนะคะ แต่คุณสามารถที่จะจัดการบริหาร ส่วนของบริวารลูกน้องได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการเงินของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือนตุลาคม 2566 เป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของการเงินเลยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Empress The World ค่ะ ไพ่ Queen ถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่9ดาบค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ การเงินของคุณในเดือนนี้ ถามว่า คุณมีหน้าไพ่ของการขาดแคลนไหม ก็ไม่ได้มีนะคะ แต่ตัวคุณจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเงินนะคะ เกี่ยวกับการลงทุน เกี่ยวกับคือแบบมีเงิน แต่ว่าเหมือนกับจะต้องเอาไปใช้นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย คุณจะมีความกังวลว่ามันจะไม่พอนะคะ แต่ในหน้าไพ่เนี่ยไม่ได้มีการแบบหมุนเงิน ไม่ได้มีการขาดแคลนอะไรขนาดนั้น แต่จะเป็นหน้าไพ่ของคนที่มีอยู่ มีกิน มีใช้ นะคะ มีเก็บด้วยนะคะ ถ้าหากว่าคุณรู้จักการวางแผนอย่างรอบคอบนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนของโชคลาภนะคะ โชคลาภจากการเสี่ยงดวงของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ โชคลาภไม่บอกเลยนะคะว่าไม่มีนะคะ แต่โชคลาภของคุณนะคะ น่าจะมาเป็นโอกาสมากกว่า โอกาสในเรื่องราวของการทำงานทำมาหากิน โอกาสดีๆ โอกาสทาง connection นะคะ ตรงนี้ซะมากกว่านะคะ อันนี้จะเป็นโชคของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม 2566 นะคะ ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภไพ่อยากจะบอกและเตือนอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่3ดาบนะคะ ก็จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ แต่ชาวพฤษภสามารถที่จะจัดการแก้ไขปัญหาได้อยู่แล้วนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะการวางแผนต่างๆ การวางแผนการลงทุน การใช้เงินนะคะ วางแผนงานนะคะ 9 เหรียญนะคะ และเป็นไพ่ คิงถือดาบนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ไพ่เข้ามาบอกว่า อยากจะเตือนคุณในส่วนของ เรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพใครที่มีปัญหาในเรื่องราวของการนอนไม่หลับนะคะนอนหลับไม่สนิทหลับยากตื่นบ่อยในช่วงกลางคืนนะคะ อาจจะกระทบกับในเรื่องราวของความดันโลหิตได้นะคะ แล้วก็ใครที่มีเขาเรียกว่าการสูบฉีดเลือด โรคหัวใจ โรคติดต่อทางกรรมพันธุ์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยากจะให้ตรวจสุขภาพด้วย ในเรื่องราวของปัญหาจุกจิกกวนใจ ชาวพฤษภสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ด้วยสตินะคะ กดอารมณ์ของคุณนะคะ ไม่ใจร้อนนะคะ ไม่หงุดหงิดง่ายนะคะ คงสติคงอารมณ์ของตัวเองไว้ จะทำอะไรก็คิดให้ดีนะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือนตุลาคม 2566 มีอะไรบ้างนะคะ ขอดูการทำบุญเสริมดวงค่ะ ไพ่แนะนำยังไงบ้างคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Judgment นะคะ ไพ่9ไม้เท้าค่ะ ไพ่1ดาบนะคะ และเป็นไพ่ The Hierophant ค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ การทำบุญเสริมดวงของคุณนะหนึ่งเลยนะคะ คุณสามารถที่จะเขาเรียกว่าสวดมนต์ไหว้พระในบ้านได้เลย ถ้าหากว่าคุณอยู่บ้านมีหิ้งพระนะคะ นะ หรือว่ามีพระห้อยคออะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถที่จะเขาเรียกว่าตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ จดจ่อแล้วก็สามารถที่จะสวดมนต์ได้เองที่บ้านเลยนะคะ สวดมนต์นะคะ ไหว้พระแผ่เมตตา ทานศีลภาวนานะคะ สามารถที่จะทำได้เลยสำหรับใครที่อยากจะทำทานนะคะ ทำทานในที่นี้อาจจะทำทานโดยที่เขาเรียกว่าบริจาคโลงศพนะคะ ศพไร้ญาติผ้าห่อศพเนาะ หรือที่ไหนมีเขาเรียกว่า มีผ้าป่า มีกฐินอะไรอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะเป็นการล้างป่าช้านะคะชาวราศีพฤษภสามารถที่จะร่วมงานบุญตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็อุทิศบุญนะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีนะคะแล้วก็เทวดาประจำตัวใครที่เป็นสายมูอยู่แล้วสามารถที่จะเขาเรียกว่า มูตามกำลังศรัทธาได้นะคะเนาะแล้วก็ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะเป็นไพ่ของพระเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในช่วงนี้นะคะทำบุญมูนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะจะดีมากๆเลยนะคะจะเป็นลูกรักเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อาจจะทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลสงฆ์นะคะมูลนิธิต่างๆที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะสามารถที่จะร่วมทำบุญได้เลยนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือ สามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ